สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ก่อนยุคกล้องโทรทรรศน์ ทิโค บราเฮ ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 16 ทิโค บราเฮใช้ชีวิตอย่างหรูหรา แต่เขากลับหมกมุ่นอยู่กับการสังเกตดวงดาวด้วยอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง ผมอยากรู้ว่าดาวเคราะห์พวกนี้มันเคลื่อนที่กันยังไง เขาเคยพูดไว้ ทิโคใช้เวลาหลายปีบันทึกตำแหน่งดาวเคราะห์อย่างละเอียดชนิดที่ไม่มีใครเทียบได้ ข้อมูลเหล่านี้ละเอียดและแม่นยำมาก แต่เขากลับไม่สามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ได้ และแล้วโยฮันเนส เคปเลอร์ นักคณิตศาสตร์อัจฉริยะก็เข้ามา ท่านทิโคครับ ข้อมูลของท่านน่าสนใจมาก เคปเลอร์อุทาน เคปเลอร์ใช้ข้อมูลที่ทิโคบันทึกไว้มาวิเคราะห์อย่างหนัก และในที่สุดก็ค้นพบกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์อันลือชื่อ กฎเหล่านี้อธิบายว่า ดาวเคราะห์ไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลม แต่เป็นวงรี ถึงแม้ทิโค บราเฮจะไม่ได้ค้นพบกฎเหล่านี้ด้วยตัวเอง แต่การสังเกตการณ์ที่แม่นยำของเขาก็เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เคปเลอร์สร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับจักรวาลได้สำเร็จ นั่นแหละครับ ความสำคัญของทิโค บราเฮ นักสังเกตการณ์ผู้ยิ่งใหญ่ก่อนยุคกล้องโทรทรรศน์